สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเป็นชุดสายน้ำมันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสี่รุ่นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ ตัวแรกเป็นของ gx สามห้า สองหกศูนย์ นะครับ ที แอล สี่สาม นะครับ ตัวนี้ สี่สิบ บาทไม่รวมส่งนะครับ ตัวต่อไปเป็นของเครื่องพ่นยา 767 นะครับ ตัวนี้ราคา ห้าสิบ บาทไม่รวมส่งนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นของ nb สี่หนึ่ง rbc สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นตัว L นะครับ สีเรียกว่าสายยางตัว L นะครับ อันนี้ สามสิบ บาทไม่รวมส่งนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นของ nb สี่หนึ่ง rbc สี่หนึ่ง ครับ อันนี้เป็นแบบตัว S นะครับ ราคา สามสิบ บาทไม่รวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักไปที่เพจ TS อะไหล่เกษตรได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปเพจไว้ข้างท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ